เมื่อก่อนอ่ะไปสงกรานต์ว่าแน่นแล้วนะแต่ไม่แน่นขนาดนี้ sansernนักข่าวมือถือเคยหนีไปแถว RCA เสียตังค์แล้วนะแต่ก็แน่นไม่ต่างกันแล้วยิ่งคนที่เคยไปสีลมอ่ะคนที่เคยไปแล้วอยากจะรู้ว่าไปซ้ำบ้างไหมเราคนหนึ่งที่เคยไปมาเกือบทุกปีแต่หลังจากครั้งสุดท้ายอ่ะครั้งเดียวพอเลยหายใจแทบไม่ออกขนาดไปช่วงบ่ายเย็นนะเพราะว่าส่วนมากคนจะเยอะเท่ากลางคืนยังทนไม่ไหวเลยแล้วยิ่งถ้าคนไม่สูงนะนรกชัดๆเพราะคนที่เตี้ยต้องเขย่งเงยหน้าเพื่อสูดอากาศแล้วอีกที่หนึ่งที่อยากจะเตือนนะ RCA ตรงพื้นเนี่ยสายไฟเพียบแล้วน้ำนองพื้นคิดดูว่าถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะไปยืนเนี่ยเต้นเป็นชั่วโมงทั้งต่อแถวทั้งเดินเบียดกันลองคิดในใจดิถ้าไฟรั่วจะเกิดอะไรขึ้นหลังๆนะคือกลัวมากไม่กล้าไปในที่ที่คนแน่นๆเลย แล้วเดี๋ยวนี้คนยิ่งเพี้ยนเคยอ่านข่าวที่สาดน้ำกรดใส่กันวันสงกรานต์เนี่ยเลิกไปทันทีแต่ถ้าจะเล่นน่ะเล่นในที่ที่คนมาน้อยๆหน่อยก็ดีกทมมันก็กว้างนะครับทำไมไม่กระจายพื้นที่เล่นกันบ้างsansernนักข่าวมือถือ
อย่าให้เหตุการณ์มันซ้ำรอยแบบอีเทวอนเลย